ธรรมแท้ นานาธาตุ สัมมาปัสสังนิพพินตติเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาราคะกโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะกยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคะกยาจิตตังสุวิมุตตันติพุจจติ เพราะมีความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้สาธุสาธุสาธุ ปัจจัย24ตอน วิปยุตตปัจจัย วิปยุตตปัจจัยคือการประกอบขึ้น ที่เข้ากันไม่สนิท คือการประกอบกันเข้าแล้วมันยังเห็นชิ้นส่วนอยู่ ประมาณนี้ อย่างเช่นเราประกอบรถเข้าด้วยกันยังไง เข้าด้วยกันเป็นรถหนึ่งคัน เดี๋ยวเรามองไปเห็นล้อนะ เห็นฝากระโปรงเห็นประตูนะ เห็นหลังคา อย่างเงี้ยที่เรามองเห็น พอเราลื้อออกมานะลื้อฝากระโปรงขึ้นมา เปิดฝากระโปรงขึ้นมา เราก็เห็นเครื่อง เห็นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ เนี่ยอย่างนี้คือมันเข้ากันไม่สนิทเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนน้ำกับน้ำนม นะอย่างนี้เรียกว่าวิปยุต ทีนี้จะเน้นไปที่จิตเจตสิกรูปนะ ในธรรมที่มันเกิดขึ้นที่ใจของเราที่ตัวของเราเนี่ย คือ ตัวจิตเนี่ย มันวิปยุตอยู่กับ รูปนะ คือรูปนาม รูปและนามคือจิตกับรูปมันวิปยุตกันอยู่ คือมันประกอบเข้ากันอยู่แต่มันไม่เป็นเนื้อเดียวกัน นะอันหนึ่งเป็นจิตอันหนึ่งเป็นรูป มันต่างอาศัยกันเกิดขึ้นนะ จิตต้องอาศัยรูปในการเกิดอาศัยรูปเป็นทวารอาศัยรูปเป็นอารมณ์ ถึงเกิดขึ้นมาได้ นะ แล้วก็รูปก็อาศัยจิตเกิดอีก นะอาศัยจิตเกิดโดยอะไรโดย นิสยปัจจัยโดยอัญญมัญญะ โดยสหชาตะปัจจัยเหล่านี้ ซึ่งอาศัยกันอย่างนี้ แต่ใน วิปยุตตปัจจัยเนี่ยคือการประกอบเข้ากันเนี่ยมัน เข้ากันได้แต่มันไม่สนิทมันไม่เป็นเนื้อเดียวกัน มันไม่เกิดพร้อมกัน นะ ไม่เกิดพร้อมกันแล้วก็ไม่ ตั้งอยู่ในที่เกิดที่เดียวกัน ไม่ได้รู้อารมณ์เดียวกันแล้วก็ไม่ดับไปพร้อมกัน เพราะรูปกับจิตเนี่ย มันมีอายุที่มันแตกต่างกัน อย่างจิตมันมีอายุแค่3อนุขณะ มันก็หมดแล้ว แต่รูปนั้นมีทั้งหมด51อนุขณะ นะหรือ17ขณะจิต ที่มันยืนยาวที่มันมากกว่า อายุของรูปนะหรือเอาอายุของจิตไปวัด ได้ถึง51อนุขณะอย่างนี้ มันไม่เท่ากันนะเพราะนั้นมันเลยประกอบกันไม่เป็นเนื้อเดียวกัน ไม่เกิดพร้อมกันมีที่ตั้งเดียวกันมีอารมณ์เดียวกันหรือดับพร้อมกัน จิตมันจะดับก่อนดับตั้งหลายครั้งแล้วรูปถึงดับ ดับถึง17ขณะ17ครั้ง รูปถึงจะดับไป อย่างนี้เรียกวิปยุต ทีนี้มาดูส่วนภายในอย่างนามธรรมด้วยกันก็ดีอย่าง อกุศลอย่างเงี้ยเมื่อมันเกิดขึ้น มัน กุศลก็มีไหมอยู่ในจิตก็มีแต่มันไม่เข้ากันเป็นสนิทเป็นเนื้อเดียวกัน มันก็มีอยู่เพราะในจิตมันมีทั้ง สองฝั่งทั้งอนุสัยและบารมี ในส่วนที่เป็นบารมีนั้นเป็นกุศล ในส่วนที่เป็นอนุสัยนั้นก็เป็นอกุศล ซึ่งเป็นสภาวะที่มัน เป็นอาการของจิตที่ประกอบอยู่กับจิต แต่มันก็อยู่กับจิตเห็นไหม แต่มันเข้ากันไม่ได้มันอยู่คนละฝั่งเลย มันแยกออกเป็นอันหนึ่งเป็น อนุสัยอนุสัยคือ เกิดจากเขตที่ไม่ดีที่ประกอบขึ้นมาเนี่ยเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีทั้งหมด กรรมที่ไม่ดีทั้งหมดกรรมที่ทำให้ทุกข์อ่ะ ให้วุ่นในทุกข์ ไอ้ที่มันวุ่นไอ้ที่มันคิดอะไรไม่ออกสรุปแล้วมันก็คือทุกข์ ใช้คำว่าทุกข์ตัวเดียว ทุกข์คือความไม่สงบแต่มันต้องใช้ภาษามาคุยกัน นะส่วนกุศลมันก็สงบหรือสุข แต่ทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็ปรุงแต่งกันอยู่นั้น อกุศลก็ปรุงแต่งให้ทุกข์ กุศลก็ปรุงแต่งตามความปรารถนาตามความอยากตน ได้ สมใจหมายหรือสำเร็จประโยชน์ที่ตนต้องการนั้นด้วยโลภะ หรือด้วยกุศล นะ มันก็ทุกข์อยู่ดีเพราะว่ามันเกิดการปรุงแต่งทำงานขึ้น มันไม่เหมือนมันไม่ต้องปรุงแต่งมันอยู่สงบราบเรียบกัน ถ้าอย่างนั้นนะเขาเรียกว่านิพพาน แต่การเข้าด้วยกันไม่สนิทเนี่ยนะกุศลไม่สามารถเข้ากับอกุศลได้ แต่จิตไม่ดีไม่สามารถเข้ากับจิตดีได้ ขณะที่เราโกรธอยู่เราไม่สามารถดีใจได้อย่างเงี้ยเข้าด้วยกันไม่ได้อย่างเงี้ย หรือขณะที่เราดีใจอยู่เราจะโกรธก็ไม่ได้ มันต้องเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งก่อน มันเป็นวันอยู่อย่างนี้มันเข้ากันไม่ได้แต่มันอยู่ด้วยกัน นะเพราะว่ามันอยู่ในสรรพจิต นะในจิตเดิมจิตเดิมที่เกิดขึ้นมาเนี่ย แล้วในตัวจิตนั้นนะมันมีอนุสัยและบารมีอยู่ด้วยกันอย่างนี้ แต่ไม่เข้ากัน ไม่เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะ เพราะมันคนละธาตุ ในหนึ่งธาตุพูดในหนึ่งธาตุสงบมันเข้ากันไม่ได้แต่มันอยู่ด้วยกัน นะมันอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่จิต เพราะจิตมันประกอบด้วยกุศลและอกุศลและอัพยากตะด้วย นะจึงเป็น เจตสิกที่มันไม่ทุกข์ไม่สุขนะเรียกว่าอัปยกตะ นะมันจะมี13ดวงนะที่มันเป็นกลาง นะก็เป็น ตัวสัพพะจิตตศาสนาเจตสิก7ดวง แล้วก็ปกิณกะอีก6ดวง นะเป็นกลางหรือเป็นอัพยากตะธรรม เนี่ยมันก็ประกอบด้วยเข้าด้วยกันอยู่เงี้ยแต่ไม่สนิท เพราะว่ามันคนละเนื้อ คนละเนื้อหา นะไม่ใช่เนื้อเดียวกันเหมือนน้ำกับน้ำนม หรือกุศลกับกุศลหรืออกุศลกับอกุศล หรือกิริยากับกิริยาอย่างเงี้ย มันจะเข้าเนื้อเดียวกันอย่างนี้เรียกว่าสัมปยุตสัมปยุตตปัจจัยประกอบเป็นอันเดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวเป็นเอโกธัมโมหรือ การที่จะบรรลุธรรมได้เนี่ยมรรคมีองค์8นะ ที่ทั้งหมด8ดวงเนี่ยจะรวมกันเป็นเดียวกัน เป็นญาณรวมเป็นญาณอันเดียวกัน เรียกว่าเอโกธัมโมเรียกว่าญาณ นะจากนั้นญาณเนี่ยก็จะพัฒนา จากญาณแรกนะ จากญาณแรกที่เรียกว่าอนัญญาตัญญัตสามีตินทรีญาณเนี่ย ญาณเนี้ย นะมันก็จะ รวมเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะไม่แยกออก8ดวงแล้วไม่ได้แยก เจตสิกต่างๆ38ดวงก็ไม่ได้แยกแบบเดียวกัน จากนั้นญาณนี้ก็จะพัฒนาขึ้นมาอีกเป็นญาณสอง ญาณที่สองเรียกว่าอัญญินทรีย์ นะก็จะมีความชัดนะมีความไวความคมความชัดขึ้นมาอีก มันก็ประกอบด้วย นะเจตสิกทั้งหมด38ดวงนะ ไม่จิตหนึ่งดวง นะที่อยู่ด้วยกัน นะเป็นเนื้อเดียวกัน อย่างนี้เรียกว่าสัมปยุต นะจนมาถึง ญาณตัวสุดท้ายเรียกว่าอัญญาตาวินทรีย์ ญาณของพระอรหันต์ซึ่งตัดอาสวะกิเลสได้ทั้งหมดเลย นะเป็นอมตะธรรม มันจะมีความคมชัดความไวของจิต ที่จะประหารหรือทำลายอกุศลทั้งหมด ให้มันกำเริบอีกให้ตายหมด ให้ทิ้งไปจนหมดทั้ง สลายไปจนหมดแล้วไม่กลับมา มีได้อีกไม่มีเชื้อมาอีกอย่างเงี้ย นะเพราะนั้นตัววิปยุตตปัจจัยเนี่ยคือมันเป็นธาตุที่มันประกอบเข้าด้วยกันแต่มันไม่สนิท นะเช่นจิตกับรูปอย่างเงี้ยเช่น อกุศลกับกุศลอย่างเงี้ยนะเข้ากันไม่ได้เลยแต่มันอยู่ด้วยกัน ก็เป็นอะไรเป็นนามธรรมเหมือนกัน นะรูปก็เหมือนกัน นะไม่ใช่เฉพาะจิตนะรูปเหมือนกันอย่างรูปเนี่ยที่เป็นอนิจฐารมณ์กับอิทธารมณ์ นะรูปที่เป็นอนิจฐารมณ์รูปไม่ดีอย่างเสียงระเบิดดังปึ้งดัง ตุ้มตามกันมาอย่างเงี้ยนะ ตุ้มตามกันมากับอีกเสียงหนึ่งเสียงดนตรีเสียงเพลงขับกล่อมเสียงคุยอย่างเงี้ยนะ มันไม่เข้ากันนะ มันก็มีอยู่ มันก็มีเสียงขึ้นมาได้เหมือนกันแต่มันไม่เข้ากัน เพราะอะไรเพราะว่า ตัวธาตุอ่ะมันคนละธาตุกัน นะอีกตัวหนึ่งเป็นอนินะอนิถารมตัวหนึ่งเป็นอิทธารมอย่างนี้นะเรียกว่าวิปยุตตปัจจัย นะซึ่งมันเกิดขึ้นที่จิตเจตสิกรูปของเราเนี่ย นะวันนี้ได้นำเรื่องนี้มาแสดงเพื่อ ให้มีแง่มุมนะของท่านทั้งหลายที่ได้กำลังศึกษา24เวลาเราสวดอยู่ผู้ที่สวดอยู่หรือผู้ที่ สาธยายอยู่เนี่ยจะได้เห็นภาพเป็นสภาวะเหล่านี้ เมื่อมันเกิดขึ้นมาแก่ตัวเราผู้ปฏิบัตินั้นเราขณะกำลังจะเป็นงานขึ้นมาเนี่ย จะได้นึกถึงคำที่ได้แสดงไว้เนี่ยนะเอาไปเพื่อขยาย ให้ทำให้มันแจ้งขึ้นในจิตของท่านทั้งหลาย นะวันนี้ก็เห็นสมควรแก่ธรรม ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากคำพระศาสดาเอาไว้ ตัสสะไมหังภิกขเวอปมาตาติกตาโพธิอปมาตาติกโตอนุตตรโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่ ถึงทำแล้วด้วยความไม่ประมาทอนุตตรโยคะเขมธรรมก็เป็นสิ่งที่เรา ถึงทำแล้วด้วยความไม่ประมาท อ๋อทุกๆคนลูกศิษย์ทุกคนลูกๆทุกคน และผู้ที่สนใจ ใคร่ในธรรมทุกผู้ทุกคน จงมีแต่ความเจริญเจริญ ในพระธรรมของพระศาสดาด้วยกันทุกผู้ทุกคนเทอญ สาธุสาธุสาธุ